นี่คือข่าวที่แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องรู้ลิเวอร์พูลตอนนี้แทบจะฟูลทีมแล้วแต่มีเพียงแค่เคอร์ติส โจนส์เท่านั้นที่ยังไม่พร้อมลงสนามและที่น่าสนใจคืออเล็กซานเดอร์ อีซัคกองหน้าคนใหม่ยังไม่ได้รับการเร่งรีบให้ลงเล่นทันทีหลังจากเพิ่งหายเจ็บกลับมานี่คือเรื่องราวที่แฟนบอลหลายคนอาจพลาดไปและควรติดตามอย่างใกล้ชิด เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลยืนยันอย่างชัดเจนว่าในเกมที่จะบุกไปเยือนเบิร์นลี่ย์ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้ทีมจะขาดเพียงแค่เคอร์ติส โจนส์ที่ยังไม่ฟื้นจากอาการบาดเจ็บเท่านั้นส่วนผู้เล่นคนอื่นๆอย่างคอนเนอร์ แบรดลีย์และเจเรมี่ ฟริมปงต่างก็กลับมาลงซ้อมได้แล้วและพร้อมสำหรับการแข่งขัน ในการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายนคล็อปกล่าวว่าผมคิดว่าผู้เล่นส่วนใหญ่พร้อมลงสนาม เราซ้อมกันวันนี้โดยมีนักเตะเกือบครบทุกคนหลังจากพักเบรกทีมชาติมีเพียงเคอร์ติส โจนส์ที่ยังบาดเจ็บจากเกมล่าสุดและจะไม่ได้ลงเล่นกับเบิร์นลี่ย์นักเตะที่กลับมาจากทีมชาติล้วนไม่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกตคือคล็อปยังเปิดเผยว่าเขาจะไม่เร่งรีบส่งอเล็กซานเดอร์ อีซัคลงสนามในเร็วๆนี้แม้ว่าอีซัคจะเพิ่งกลับมาลงเล่นให้ทีมชาติสวีเดนได้เพียง สิบแปด นาทีในเกมล่าสุดซึ่งเป็นการลงสนามครั้งแรกของเขาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคล็อปยังชื่นชมการจัดการของยอนดานโทมัสสันกุนซือทีมชาติสวีเดนที่รู้จักบริหารนักเตะอย่างเหมาะสมเขาควรได้รับคำชมอย่างมาก เพราะมีนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งในโลกและต้องลงเล่นสองเกมสำคัญแต่เขาก็เข้าใจดีว่าหากให้นักเตะลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีทั้งสองนัดอาจเสี่ยงต่อการบาดเจ็บและต้องพักนานหลายสัปดาห์ อีซัคพลาดช่วงปรีซีซั่นไปซึ่งหมายความว่าเขาไม่ได้ฝึกซ้อมกับทีมเป็นเวลาถึง สาม หรือ สี่ เดือน ตอนนี้เราต้องค่อยๆฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขาอย่างระมัดระวัง เพราะเรามีโปรแกรมการแข่งขันที่แน่นหนาเราไม่ได้เซ็นสัญญากับเขาเพื่อให้เล่นแค่สองสัปดาห์แต่เป็นสัญญาระยะยาวถึงหกปี นี่คือสิ่งที่เราต้องจดจำและวางแผนอย่างรอบคอบ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปการบริหารจัดการนักเตะที่เพิ่งหายเจ็บอย่างระมัดระวังนั้นสำคัญกว่าการเร่งรีบให้ลงสนามทันทีคุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรเสี่ยงส่งอีซัคลงเล่นเพื่อช่วยทีมในระยะสั้นหรือควรรอให้เขาฟื้นฟูเต็มที่ก่อนแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยเพราะนี่คือประเด็นที่อาจสร้างความเห็นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนในวงการฟุตบอล ที่มาของภาพ รอยเทอร์ส